สำหรับในคลิปนี้นะครับกระผมนายอังเอ็มมาแคสจะพาเพื่อนๆไปที่ Secret Area ใน Chapter 5 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะบอกขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าต้องทำอะไรไปคุยกับใครบ้างนะครับ เนื้อเรื่องถึงประมาณไหนถึงจะเข้า Secret Area ได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง Secret Area รวมไปถึงวิธีวิ่งที่ไป Secret Area เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะนอกจากนั้นนะครับยังบอกถึงของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้รับส่วนหนึ่งใน Secret Area นี้ด้วยเนาะเอาเป็นว่าวิธีการไป Secret Area นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ และของรางวัลเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างก็สามารถติดตามกันในคลิปได้เลยครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Wood of Ember นะครับ จุด Warp Action Part 1 นะครับผมเมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้วิ่งออกขวามือนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะหลงนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางหลัก สำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะก็วิ่งตามทางไปได้เลยนะครับผม ส่วนใหญ่ในภารกิจ Secret Area ของChapter 5 เนี่ยจะเป็นอยู่ในเส้นทางหลักทั้งหมดนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราไปดู นี่ครับ มันจะมีกระทิงถือขวานนะครับ ชื่อว่า Paul Act นะครับ ให้เราจัดการเขาให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เก่งพอสมควรนะครับผม หลังจากจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราคุยกับพี่กระทิงคนนี้ต่อได้เลยนะครับ ให้เราคุยจนกว่าข้อความจะขึ้นซ้ำเลยนะครับผม หลังจากคุยกับพี่วัวเสร็จแล้วนะครับ ให้เราวิ่งขึ้นบันไดไปตามทางเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับ ภารกิจนี้เนี่ยเป้าหมายภารกิจเนี่ยจะอยู่ระหว่างทางเลย โดยเราต้องกำจัดไอ้พวกรถพวกนี้นะครับ เห็นไหม รถที่มีแขนเป็นล้อนะครับ ผมอันนี้นะครับ ให้เรากำจัดทั้งหมดนะครับ ระหว่างทางเนาะ ซึ่งรถคันสุดท้ายนะครับ จะอยู่บริเวณระหว่าง The Emerald Palace นะครับกับยอดเขาเนาะ วิ่งมาตามทางเรื่อยๆก็จะเจอนะครับผม หลังจากจัดการรถคันสุดท้ายไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Camp of Season นะครับ บริเวณ Wood of Amber เนาะ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้วิ่งย้อนกลับมานะครับ ทางนี้ นี่เลยวิ่งตามทางมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งลงเขาไปนะครับ นี่วิ่งลงไปตามทางเลย แล้วก็ออกขวามือเราจะเจอพี่วัวยืนอยู่ตรงหน้าผานะครับผม ให้เข้าไปคุยกับพี่วัวได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเดินทางกลับมาที่ The Emerald Hall นะครับ ตรงนี้เนาะให้เราวิ่งขึ้นไปในจุดที่ตีรถคันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะกลับไปคุยกับพี่วัวนะ วิ่งตามทางไปเลย ขึ้นบันไดขวามือตรงนี้ไปนะครับ วิ่งตรงไปเลยนะ มาถึงตรงนี้เนี่ยออกซ้ายมือนะครับ วิ่งตามทางขึ้นไปได้เลยนะครับ อันนี้เราวิ่งฝ่าศัตรูไปได้เลยนะ วิ่งขึ้นมา แล้วก็วิ่งข้ามสะพานตรงนี้ไปนะครับ ตรงไปเลยนะครับผมตรงไปเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้วิ่งเข้าประตูไปนะครับ วิ่งตรงเข้าประตูไปเลย แล้วก็วิ่งขึ้นบันไดด้านหน้าเราไปนะครับ อันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใส่ชุดวิ่งนะครับ ชุดพิวกิมเนี่ยเหมาะกับการวิ่งทำ quest มากๆนะ อันนี้แนะนำนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะวิ่งทำ quest เนาะ วิ่งขึ้นไปตามทางเลยนะครับผม วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับพี่วัวยืนอยู่นะครับ ให้เราเข้าไปคุยกับพี่วัวได้เลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเล่นเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอ cutscene น้องจิ้งจอกพัดไฟให้มันหายไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆวิ่งต่อมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมาเช็คอินที่จุด save Fallen Furnace Crater นะครับ ตรงนี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆวิ่งขวามือนะครับ มันจะไปเนื้อเรื่องต่อนะครับ จะสู้บอสของ chapter เนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำ Secret Area นะครับ ให้วิ่งออกซ้ายมือแบบนี้นะครับ วิ่งย้อนกลับไปทางเดิมเนาะ อันนี้เนี่ยใครจะไปตีบอสก่อน อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้มาซ้ายมือนี้ก่อนเนาะ วิ่งตามทางมาเลยนะครับสาเหตุที่ผมให้ไป save ที่จุด save เมื่อกี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลาเพื่อนๆเนี่ยจะย้อนกลับมาเล่นเนื้อเรื่องนะ มันจะได้ไม่ต้องวิ่งไกลมาก เราสามารถ warp กลับเข้าจุด save ได้เลยเนาะ วิ่งตามทางไปเลยนะครับทุกคน อันนี้จะไกลนิดนึงนะ ไม่นิดอะไกลมากเลยแหละสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะ ให้เราวิ่งมาจนถึงนี่นะครับ JD ตรงนี้นะครับ เมื่อวิ่งมาถึง JD ตรงนี้แล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีไฟปิดนะครับ แต่หลังจากที่ cutscene น้องจิ้งจอกพัดไฟหายไปแล้วเนี่ย ไฟตรงนี้จะหายไปเนาะ เราสามารถวิ่งเข้ามาได้ วิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่อยากสู้บอสก็วิ่งขอบไว้นะครับทุกคน วิ่งล้อขอบไว้บอสมันจะไม่เกิดเนาะ วิ่งตามทางมาเลยนะครับ แล้วก็ลงเนินไป แล้วก็ลงเนินไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นจุดตรงข้างหน้าไหมครับ มันจะมีจุดไฟอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีศัตรูเกิดนะครับ ให้วิ่งฝ่าไปได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่ใจเนาะ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ จะมีบอสอยู่1ตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถไปเรียกบอสขึ้นมาสู้ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเรียกบอสขึ้นมาสู้นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยให้เลี้ยวขวานะครับ วิ่งตามทางไปเลยนะครับผม พอวิ่งตามทางมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ข้างหน้าจะมีจุด save อยู่ให้เรา save ไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวตายแล้วเกิดไกลนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องสู้บอสนะครับ เราจะเจอกับจุด save Cooling Slope นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราวิ่ง ตามทางต่อมานะครับ ออกขวามือ เราจะเจอกับประตูใหญ่ๆนะครับผม นี่บริเวณนี้ และเราจะเจอกับรถสีทองนะครับ พร้อมกับพี่วัวโดนคาบอยู่ในปากของรถนะครับ หลังจากนั้นให้เราจัดการบอสตัวนี้ให้ได้นะครับ เจ้าลัตตี้โกคาร์ดเนาะ หลังจากจัดการเจ้ารถคันเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราวิ่งเข้าไปคุยกับพี่กระทิงคนนี้นะครับผม หลังจากจบ cutscene นะครับ ให้เราวิ่งไปที่ประตูตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะสามารถเปิดประตูตรงนี้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราจัดการเจ้ารถสีทองคันนั้นไป แล้วก็หลังจากที่ cutscene พี่วัวจบไปเนาะ เมื่อประตูเปิดแล้วนะครับ ให้เราวิ่งเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ วิ่งตรงไปตามทางเลยนะทุกคน วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับผม ณ จุดนี้นะครับ เราจะเจอกับอะไรบางอย่างนะครับ ที่เป็นแท่งๆยาวๆใหญ่ๆนะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างแสงเนาะ ให้เราวิ่งเข้าไปได้เลยนะ เราจะถูกวาร์ปมาที่ Bishui Cave นะฮะ โดยในพื้นที่ Secret Area ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเจอกับบอส 2 ตัว ตัวแรกก็คือ Bottom Takes Top นะครับ แล้วก็ Top Take Bottom ซึ่งเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยมันมาคู่กันนะครับ เราจะต้องสู้กับบอส 2 ตัวเนาะ แต่อันนี้เนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าบอส 2 ตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวถัดไปนะครับก็คือ Bishui Golden Eye Beast นะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันยากพอสมควรนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเอา vessel ที่เป็นผ้าคลุมไฟเนี่ยมาใช้งานนะครับ จะช่วยได้เยอะมากๆสำหรับในการสู้กับเจ้าบอสตัวนี้นะครับผม ซึ่งหลังจากจบแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ The Bull King's Iron Horn มานะครับ 3 อันเนาะ Celestial Ribbon นะครับ Bishui Beast Bit นะครับผม Fire Go Thread นะครับ My Call Taoist Basket of Fire and Water ด้วยนะครับ ที่เป็น Curio เนาะของที่เพื่อนๆได้รับมาใน Secret Area นี้นะครับ เป็นส่วนประกอบของ Bishui Beast Staff อันนี้เนาะอันนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตี 105 และจะมีค่าเพิ่มอัตราการติด Critical 10%ด้วยนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ ภายในภารกิจนี้เนี่ยยังได้วัตถุดิบในการ craft เซต Unyielding Resolve นะครับ หรือว่าเซต Bull King นั่นเอง ซึ่งเจ้าเซต Bull King เนี่ยมันจะมี 4 ชิ้นนะครับ ก็คือส่วนหัว ส่วนลำตัว ส่วนแขน แล้วก็ส่วนขานะครับ ซึ่งในการเล่นรอบแรกเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถ craft เจ้าเซตนี้เนี่ยได้เพียงแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใส่เซตนี้ครบเซตเนี่ยเพื่อนๆต้องไปเล่น New Game Plus นะครับผม เพราะว่าวัตถุดิบที่มันได้รับมาเนี่ยก็คือ The Bull King Iron Horn เนี่ยมันมีแค่ 4 ชิ้นนะครับในการเล่นต่อรอบเนาะ อย่างที่ผมเคยบอกในคลิป Secret Area Chapter 4 แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยต่อให้คนที่ไม่ได้อยากเอาจุดจบแบบ True Ending นะ ผมก็แนะนำว่าให้เข้าไปใน Secret Area นี้อยู่ดีเนาะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้สู้กับบอสตัวใหม่นะครับ รวมไปถึงของที่ได้รับมาเนี่ยมันก็คุ้มค่ามากๆนะครับในการที่จะช่วยทำให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ นอกจากนั้นนะครับเจ้า Secret Area ต่างๆนะครับก็ยังมีเกราะเซตใหม่มาให้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครเนี่ยสายเก็บสะสมนะครับผมก็แนะนำว่าควรจะเข้า Secret Area ในทุก Chapter อยู่แล้วนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับผมในอังเอมาแคทขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จ้า